นี่ครับ วันนี้ก็เจอเต่าอีกแล้วครับ ไปเก็บมาจากทุ่งนา มีปิงด้วย นี่ครับ จะเอาแป้งใส่ลองดูนะครับวันนี้
มาเลขเด็ด เอาไปแล้วไป รุดหนี
เด้อเต่าเด้อ แล้วก็จะเอาไปปล่อยนะ ถ้าให้หวยจะเอาไปปล่อยนะ ถ้าให้เลขเด็ดจะไปปล่อยนะ แล้วเห็นเลขยัง เฮ้ย เลข7เหรอ ใช่ไหม
เออ7 7 1 1 1
เลข7 เหรอ
75
75เหรอ
ไหนห้า
5อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงห้านี่
5อยู่ตัวก้อนเด้
เห็นอ๋อนี่เหรอ
5 อยู่ตัวก้อนเด้
เฮ้ย หายอีกแล้ว
ใช่เหรอ ฮะ
เธอน่ะสาย
5อยู่ตัวก้อนเด้
ที่เห็นแต่เลข7อ่ะ
อ๋อมันก็มีคนละตัวเนาะ
71เธออีก5 5อยู่ใส่
5กับตัวก้อนพอดี
เป็น นี่
ตัวก้อนนั่นเหรอ
อ๋อแม่นเหรอ
ตัวนี้กะเด้นี่
ที่นั่นมีเจ็ดกับห้า
ไปกวาดนู่น
ตาใครตา
เข้าไปกวาดข้างในนู่น
ตาใครตาเรานะครับตาดีได้ตาร้ายเสีย
อย่ากวาดออกไปข้างนอก
ทางลัดย่อมมีอุปสรรค
มัน จะไม่โดนแย่ง
ทางลัดย่อมมีความเสี่ยงนะครับ
เฮ้ยนี่ข้างในนี่
อ้าวอ้าวอ้าวจะให้ปล่อยไหมเนี่ย
ไงก็เจ็ดนี่
เห็นแต่ 7 ไง
สามนี่ สามก็ได้เจ็ดก็ได้
เหรอเห็นแต่7เห็นแต่7เห็นแต่1
อีกระบอกเจ็ดสามอีกระบอกมาเนี่ย
อ้าวเจ้าพ่อเต่าจะปล่อยนะจะเอาไปปล่อยนะบอกหน่อยนะ นะครับอ้าวดูเอานะครับ พอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป